สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมกับช่องเอ๊ะ เรซซิ่งนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับเข้าด่านตรวจนะครับอันนี้ก็คือผมเข้าด่านแล้วผมก็อัดคลิปใส่กระเป๋านะครับเพื่อมีข้อผิดพลาดประการใดจะได้มีหลักฐานนะครับก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าผมผิดอะไรบ้างหรือเปล่านะครับก็ไปชมคลิปเต็มนะครับ ก็ก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากเตือนนะครับอย่าเถียงกับตำรวจนะครับไม่ผิดก็ว่าไปตามผิดโอเคไหมครับ เขาจะได้มีการอนุโลมบ้างนะครับยังไงก็ไปชมคลิปกันนะครับว่าผมจะโดนไหม
เดี๋ยวว่างนะ
ไปชม
ครับเดี๋ยวว่างเดี๋ยวว่าง
อ๋อ
ไม่ได้ก็เลย ดูซ้ายแป๊บ
โอเคครับ มีครับ มี โอเค
ที่ไหนเอ่ย
อยู่วังปะอ้าวเนี่ยครับ
ไหนใครวะ ลูกใคร
ผมผมเป็นแฟนกับ น้ำทิพย์นะครับ
ที่ไหนเนี่ย แล้วบ้านอยู่ไหน
ผมพักอยู่กับน้ำทิพย์นะครับวังปะอ้าว
บ้านอยู่วังสั้น
ครับ
รถ รถเราเองเหรอ
ครับ รถ
แปลงอะไรมั่ง ทำอะไรมั่งเนี่ย
ก็แต่งให้มันดูสวยงามไม่ใช่ครับ
ฮะ เปลี่ยนท่อนะดัดแปลง
ส่วน ท่อผมยัดยายแก้วไปสิบใบแล้วอะครับเอ้ยสิบ อันนี้แล้ว
เราไปไหนมาเนี่ยเราเรียนยังยังเรายังเรียนอยู่ไหม
เรียนนี่ครับเนี่ยเพิ่งส่งงานเสร็จครับ
อ๋อ โอเคขี่ช้าๆหน้านะ
ครับผมไม่ค่อยได้ขี่แรงครับถนอมรถไว้
รถ เออแต่ รถเราถ้าปรับก็ได้นะเพราะว่าเราโหลดหนึ่งใช่ไหมโหลด
อันนี้ไม่ได้โหลดเลยครับเดิมๆเลย
โหลดท้ายโหลดท้ายท้ายท้ายโหลดท้ายโหลด
ฮะ
เตี้ยท้ายเตี้ยเนี่ย
ก็โช้คเดิมเลยครับยังไม่ได้โหลดเลยเลย
โหลดโหลด เอ๊ะเหี้ยมึงว่ารถมันตรวจวันนี้
จริงครับผมยังไม่ได้โหลดอะไรเลย
ท้ายโหลด จะไม่โหลดเอา ไม่ยอมรับพี่ตรวจยึดดีกว่ามั้งเนี่ย ฮะ
<laughs> ฮะ
ไม่ไม่ยอมรับอ่ะ
อ้าวจริงผมไม่มีข้อโหลดถ้าเกิดมีข้อโหลดใช่ไหมครับมันจะมีตัวสั้นกว่านี้
แล้วทำไมเตี้ยเตี้ยลงกว่าปกติอ่ะ
ก็ โช้คเดิมมันแตกผมก็เลยซื้อโช้คมาเปลี่ยนใหม่แต่ว่ามัน เป็นโช้คของร้อยสิบไม่ใช่โช้คเวฟร้อยครับ ก็เลยยังไม่มีตังค์เปลี่ยน
ดูสภาพก็เราก็รู้ว่าเราโหลดหน้าหน้านี่ก็โหลดมาหน่อยนึง
อ่าน่ายอมรับครับ
อ่า ไปต่อภาษีเนี่ย รถไถนาดเหรอ
ต่อครับชลบุรีครับ นี่
ขาดแล้ว ไม่ขอขอหรือ หมอเนี่ย ขาดแล้วป่ะ บังคับอีกแล้ว
อะ เพิ่งไปต่อเมื่อเดือนกันยา โอเคโอเคครับยังไงก็ว่าตามตำรวจแล้วกัน ผมอาจจะลืมครับ
อ๋อเนาะ โอเคขี่ดีๆนะพี่ไม่ว่าแล้วแต่
ครับขอบคุณมากครับ
รถ
ก็ผลสุดท้ายนะครับเราก็ไม่ได้เถียงตำรวจนะครับตำรวจก็เลยปล่อยไปนะครับก็มีเถียง
เที่ย เยอะด้วย ครับ
ครับไปแล้วครับขอบคุณมากครับ
บ้างนิดหน่อยเรื่องโหลดต่ำนะครับพอดีผมใช้โช้คร้อยสิบนะครับผมไม่ได้โหลดนะครับก็ตรงนี้อาจจะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับก็ขอขอบคุณตำรวจนะครับที่ไม่เอาผิดอะไรนะครับก็ เทศกาลสงกรานต์นี้ก็ขอให้กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็ฝาก กด ติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ